สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสุภาพสายจวดมื้อนี้ เอฟ ซี แฟนๆเรียกร้องหลายที่พี่น้อง เอฟ ซี ของเสี่ยออกอยากให้ผมนี่ไปถ่ายคลิปสกู๊ปเบิ่งเฮียน แม่กับลูกวิถีเป็นจังไดกินจังไดอยู่นำกันสองคน เป็นจังไดครับพี่น้อง ผมก็เลยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเฮียนแกแล้วก็ไปคุยกับแม่ก็ถามข่าวถามข่าวว่าเป็นจังไดมาอยู่จังไดกินจังไดเนาะพี่น้องเนาะไปไปนำกันกับพี่น้องเฮา โอ้ครับ อ่ะพี่น้อง มาฮอดเฮียนฮอดซ่านของเสี่ยออกเลยสิพาเบิ่งเฮียนซ่านเสี่ยออกไปอยู่กินอยู่จังไดกับแม่อาหวัดดีเสี่ยออกกับยายน้อยโอ้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้อยู่เฮียนอยู่ซ่านนี่พี่น้อง เอาเป็นจังไดยายน้อยเจ้ามุกเจ้าได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่บ่
แม่น
ผู้ใดพาเฮ็ดพาทำยายน้อย
เฮ็ดผู้เดียว
ผู้เดียวติ เพิ่นนี่เด้เป็นเพิ่นนี่เคยไปซอยแม่บ่
ไปบ่ บ่ไปจักเที่ย
โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะเว้าใจง่ายบ่บ่เป็นมีแต่แม่เฮ็ดให้กินนี่เนาะ
<laughs> แม่น แม่น
อันอยู่ด้วยกันสองคนอันอัน เสี่ยออกนี่ เอฟ ซี อยากถามว่า พอพอคือพอแท้มีบ่
บอกแล้วยัง
พอแท้ๆเป็นจังได
ตายแล้วครับ
พอ
ตายแล้วครับแม่
เอาสิถามแม่เนาะดีกว่าเนาะ
แม่น
โอ้ยายน้อย อันเดี๋ยวนี้ออกนี่
อืม
เอฟ ซี ถามหลายว่า พอนี่ยังมีบ่พอแท้ๆมีบ่
ตายแล้ว
ตายแล้วติ
แม่น
ตายแต่แกอายุกี่ปี
แต่อยู่อนุบาลสอง
อนุบาลสองนี่ก็ประมาณ สี่ปีกว่าห้าปีวะ
จักว่าได้จักปีวะ
ประมาณอนุบาลสี่ปีแล้วเขาห้าปีซะอนุบาลสองแม่นอยู่
แม่น
อนุบาลสองห้าปี โอเคคือแกว่าเด้แกเคยว่าพอตายตั้งห้าปีพุ่นว่าซั่นว่า
มาแม่ มาแม่
เออเป็นหยังเอาไปกินน้ำ บัดนี้ให้หน้าสาธุเฮาก็มีอยู่แม่นบ่
มีอยู่
มีมีก็พอได้เฮ็ดอยู่ให้กินนี่แต่ว่ามันแล้งมันแห้งบ่
มีพอได้กิน แลง
ได้เฮ็ดนามาหลายปีได้เฮ็ดนามาซุปีมันได้ได้ข้าวได้น้ำบ่นาเฮาฝน
ก็ได้อยู่หั้งบ่ได้หลาย
ปีได้ก็ได้
อื้อ ปีได้ก็ได้
โอ้ปี
ปีบ่ได้ก็บ่ได้
ปีได้บ่ได้ก็ได้ซื้อข้าวกินธรรมดาเนาะ
แม่น
อืมอยู่กับลูกสองคนจังซี่ล่ะว่าติยายน้อย
แม่น
โอ้ เอฟ ซี ว่าอยากให้ข่อยมาถ่ายเบิ่งว่าเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านสิออกให้เด้อพะนะหาพี่ผู้รักผู้ใหญ่ใจดี มาอุปถัมภ์กาดรุ่นน้องซั่นเด้
อืม
ก็ว่าสิบ่ถ่ายง่ายดอกพี่น้องนี่ล่ะก็มาถามแม่เป็นจังไดแต่น้อยๆออกมาไปโรงเรียนจังซี่ แกเว้าเก่งคือจังซุมื้อนี้บ่
บ่ บ่เก่งคือแม่น
เว้าบ่ได้เลยติ
เว้าก็อื้ออาส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวนี้จั่งเว้าเก่งนี่
แต่กี้บ่จักความหยังเลยบ่
บ่ บ่จักหยัง
มามาเว้าเริ่มรู้จักเว้าเป็นเว้าหยังรู้จักอันนั้นอันนี้ช่วงใดฮึ
หว่างขึ้น อนุบาลติเกาะ วังอยู่นำครูอ้อมนี่ล่ะ
ฟังครูอ้อมนี่ติ
แม่น กับครูแบนสอนนี่ล่ะ
ครูอ้อม ครูแบบครูอ้อมสอนนี่เนาะ
แม่น
โอ
แต่กี้บ่รู้เรื่องหยังแต่อยู่นำครูไก่บ่จักหยัง
้ ตื่นขึ้นมานี่แกแกแกสิไปเฮ็ดหยังงานปกติของแกแกสิไปก็สิไปคอกงัวนี่คือไปไส
แม่นไปคอกงัว
ไปเล่นนำไฟเหียนไป
ไปตัดหญ้านำพ่อใหญ่เหียน
โอ้ตัดหญ้าตัดหญ้าไปลางเที่ยเอาคือว่าลางเที่ยเขาเอาไปอั่นซื้องัวขายงัวนำมันแม่นบ่
แม่น
แม่นอีหลีติ
แม่น
โอ้โหหวานข้อสนม
<laughs>
พ่อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนายฮ้อยน่ะเนาะ
อืม
นายฮ้อยตัวนี้เขาเขาว่าฉายานายฮ้อยนั่นน่ะติโอ้ไปจังซี่นี่แม่แม่เป็นห่วงบ่ยามไปอยู่สมมุติว่าคือได้ยินข่าวว่าไปนอนนำตาแม็กตาแม็กเป็น
แม่น
นอนทีละหลายคืนบ่
หลายคืนอยู่ สองอาทิตย์สามอาทิตย์พู้นล่ะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์
แม่น
แต่โทรมาหาแม่จักเที่ยบ่
บ่ค่อยโทร
โอ้ไปทางพุ่นเพิ่นว่าฮู้บ่ไปอยู่นำเพิ่น
รู้อยู่
อันผู้ผู้เอาไปอยู่นำเพิ่นก็ว่าฮู้อยู่แม่นบ่
แม่น
บ่ดื้อบ่มึนดอกว่าติ
บ่
โอ้ก็ยอมไปอยู่นำเพิ่นได้เนาะว่ามันว่ามันเว้าเล่นแหมบ้านหมู่พ่อศรีพ่อเหียนเว้าเล่นว่าไปนอนนำ
เพิ่นรู้อยู่ไปอยู่พู้นนำอ้ายเพิ่น
ตาแม็ก แก๊กเพิ่นก็ฮักคือคือลูกนี่ติ
แม่น
โอ้เนาะเพิ่นอยากเฮ็ดตนเนาะคนสิเนาะอยู่เฮียนทางเฮียนเฮียนซ่านติพี่น้องเอ้ยก็สิผมเอาก่อนอื่นเบิ่งบรรยากาศเฮียนอยู่ซ่านก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิพาเบิ่งเฮียนนี่นี่เอายายน้อยเฮานี่แหละครับเฮียนแม่น้อยก็ได้เฮียนแม่น้อยอยู่กับลูกชายสองคนเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมสิผมสิถ่ายเบิ่งเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านเรานี่นะครับก่อนอื่นเอาพี่น้องพี่น้องเนาะนี่แหละครับอยู่เฮียนนี่มันเป็นเฮียนติดกับแม่อยู่กับอยู่กับแม่สองคนเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งดูหม่องสุวรรณครับเบิ่งว่านี่ครับพี่น้องเฮียนแกครับนี่แหละครับนี่แหละครับนี่เฮียนแกพี่น้องเอ้ยข้างยายน้อยยายน้อยเอาพี่ยายน้อยนี่นะครับพี่น้องนี่แหละเฮียนแกครับเฮียนยายน้อยกับดูกับลูกชายสองคนพอกระต่ายที่จากแต่อายุแกห้าปีตอนนี้แกก็จะย่างเขาสิบหกครับสิบหกท่านได้ถึงสิบหกเต็มที่เนาะ
แม่น
เพราะว่านั่น
สิบห้า
อันนี้เป็นห้องครัวห้องหยังเฮาติยายน้อย
แม่น
โอ้ทางนี้เป็นทางห้องครัวเฮ็ด
นึ่งข้าว
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดอยู่กินเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับวิถีบ้านๆเฮาจังซี่ล่ะ ทางนี้ก็ ปาก เว้าถามมาครับปากยากเว้ายากบ่ยายน้อยอ๋อต่างเจ้าผู้เลี้ยงเนาะ
บ่ยากปานใด
บ่ใครยากติ
แม่น
โอ้ว่าหัน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามว่าเพิ่นอยากให้ว่าเฮ็ดอันเงินที่ได้มาบ่ได้หั่นก็ลืมขอตัวหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายที่เพิ่นมาตอนที่เพิ่นมอบให้แม่ บ่ได้บ่ได้ถ่ายไปครับพี่น้องเนาะเฮาลืมถ่ายมาเดึกเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น แม่น
มันประมาณเท่าใดก็คือเป็นหกทุ่มตอนหกทุ่มกว่าเนาะฮอดบ้านบ่เลยบ่ได้ถ่าย
หกทุ่ม แต่ตีหนึ่งพู้นเนาะ
แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์บ่ถือดอกพี่น้องให้แม่หมดนั่นละแม่นบ่ยายน้อย
แม่น
ได้แม่หมดแล้วครับ เอฟ ซี เด้อนี่แหละครับเฮียนแม่น้อยกับลูกสองคนอยู่นำกัน เอาที่ถามก่อน แม่น้อยได้ลูกจักคน
สองคน
เออฟังว่าบ่เห็นเห็นแต่เสี่ยอ้อกผู้เดียวคนหนึงไปอยู่ไสแม่น้อย
ไปอยู่กรุงเทพไปทำงานอยู่กรุงเทพ
โอ้ยทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ
แม่น
พี่นี่เป็นพี่สาวเพิ่นติ
แม่น
เพิ่นแต่งงานไปพี่สาวน่ะ
แต่งแล้ว
แต่งแล้วได้ได้
ได้ลูกผู้หนึ่ง
ได้ลูกผู้หนึงได้เพิ่นได้แฟนทางใดบัดนี้
ขอนแก่น
ไปอยู่ในบ้านแฟนติจั่งใด
ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
บ่มาบ้านมาสองเที่ยแล้วเนาะ
บ่มันมีโควิด
โอ้โควิดมาบ่ได้เนาะแม่นอยู่เดี๋ยวโอ้
หาอยากหากิน
หาอยากหากินเนาะ
แม่น
ความดิ้นรนพี่น้องความสู้ชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเป็นซี่ล่ะครับ นี่ครับเฮียนแม่น้อยเด้อเอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งในเฮียนนำพี่น้องเฮาเพราะว่า เห็นเบิ่งรอบนอกแล้วเฮาก็เบิ่งถ่ายให้เบิ่งรอบๆนอกๆครับเดี๋ยวผมสิขอถ่ายเบิ่งรอบนอกก่อนจังสิมาเบิ่งในเฮียนแก
น้อยนี่ออกให้นะ
ครับพี่น้อง นี่ครับนี่นะครับพี่น้องเด้อเฮียนแม่น้อยครับพี่น้องอยู่ แต่ผัวมีแต่ผัวเรามีชีวิตอยู่ละผัวเฮ็ดให้พาเฮ็ดพาซะพออยู่บ่ทำพี่น้อง กะ พ่อเสีย นี่ครับ แม่น้อย พอพ่อเสี่ยอ้อกนี่ เล่าเป็นสร้างมันบ่ได้ยินวางซั่นเด้
แม่น
บ่
แม่น
เป็นสร้าง
สร้างเฮ็ดโครงหลังคา
สร้างเฮ็ดโครงหลังคาเหล็กพวกนี้บ่
แม่น
โอ้ก่อนเราเสียเราติดผู้เฮ็ดเฮียนเฮานี่
แม่น
โอ้พ่อพ่อยกนี่ผู้เราเฮ็ดนี่เนาะ
แม่น
โอ้โอ้โอ้พ่อเสียว่าพ่อเราว่าเห็นบ่พี่น้องออกแต่ละคลิปแต่ละคลิปเราสิเว้าก็เล่นก็พ่อเห็นว่า พ่อกูตายแต่โดนแล้วพ่อกูชื่อว่ายกตั้งห้าปีเพิ่นพะนะเพิ่นนั่นนะครับแกเว้าความจริงนะพี่น้อง แกเว้าความจริง
ย่านตั้งวะ
เออ
ย่านตั้ง
เออนี่บ่ย่านก่อนนี่ก็เฮียนเล่าล่ะพี่น้องอยู่พ่อเพียงกับอันลูกสองคนพี่น้องนี่เด้อเบิ่งบรรยากาศในครอบในครัวเฮียนเล่านี่ล่ะ
ย่านกล้อง
นี่ครับ นี่นะครับ เฮียนเล่าพี่น้อง หูฟ้าหลังกะสีสอดจางปางฝนตกมานี่หัวได้จะบ่ยายน้อยท่านนี่
หัวอยู่
หัวอยู่เด้เนาะ
แม่น
โอ้นี่นะครับ
สังกะสีก็เก่าแล้ว มันหัวแล้ว
เก่าแล้วพี่น้องอืมหัวแล้ว เอาพี่น้อง ยามนอนยามหยังนอนนำแม่แม่นบ่คือนอนจังได
นอนนำแม่
โอ้บ่ได้นอนผู้เดียวดอกว่าติ
บ่
อยู่นำแม่นอนนำแม่เนี่ยเนาะ
แม่น
ใครตัวนี้ มักลาเป็นจังไดอยู่กับแม่แม่เว้ายามแม่เว้าฟังความบ่ฮู้บ่
จานปัง
ฟังความบ่
บอกแม่
ฟังความแม่บ่ยามแม่บอกแม่สอนฟังบ่ลูก
กราบกราบ
ฟังอยู่ติลูก
กราบกราบ
โอ้ ฟังอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ดี อันนี้ก็คือผมก็บ่มันเก่งในเรื่องการสัมภาษณ์พี่น้องแต่ว่า คือ คือจะว่านี่ล่ะ เอฟ ซี คลิปใดคลิปใดก็ทักมาว่าให้ผมสัมภาษณ์แหน่ไปเบิ่งเฮียนแม่น้องเป็นความเป็นอยู่น้องเป็นจังได ผมก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าผมก็เริ่มมาเฮ็ดคลิปแล้วน้องได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ครับบ่ทันได้โดนก็ถือว่ายอดคนติดตามพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณเด้อผู้ติดตามเสี่ยออกผู้เป็นกำลังใจให้เสี่ยออกก็ได้ติดตามผมอยู่ตอนนี้หมื่นกว่าเนาะพี่น้องเนาะ subscribe แล้วก็ยอดวิวที่ลงไปแต่ละคลิปละคลิปพี่น้องก็ ให้การต้อนรับดีครับก็อยู่หลักหมื่นขึ้นตลอดเนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ การคอมเมนต์ของพี่น้องคอมเมนต์มากก็สิมีอันนั้นอันนี้แน่ก็บ่ได้ว่ากันพี่น้องเนาะ ความคิดของคนมันก็คือธรรมดาแต่ส่วนหลายผมอยากให้พี่น้องเบิ่งภาพ เป็นบันเทิงอันไหนบ่ดีพี่น้องติมาผมก็สิพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในคลิปแต่ละคลิปพี่น้องให้พี่น้อง ให้เฮาได้มีความสุขกันอันไหนบ่ดีก็ สิพยายามตัดออกไปครับพี่น้องเด้อต่อไปครับเอาจังไหนก็นี่แหละครับเฮียนแม่เฮียนแม่น้อยอยู่กับลูกสองคนนี่เพิ่นได้แค้นมาพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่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  นี่ปาดมีฮอดอันนี้ตัวนี้เพิ่นเอาให้นี่ล่ะนี่
จ้ะ โหวตให้
ใส่อู้ใส่กีตาร์ไปแล้วพอเบิ่งก็ดูลูก
เอาออกมันก็ได้
ปาดนี่อันนี้อันนี้แค้นผู้เดียวให้นะแค้นผู้เดียวให้นี่
อีพ่อโจ
ผู้เดียวให้ก็
อีพ่อโจ
โอ้พ่อโจติละ
แม่
มื้อแลงได้ยินว่าสิได้ไปเบิ่งแมวละไปแมวล่าดิพ่อโจโทรมาว่านนี่พานพาหลามากินข้าวแลงพี่เด้อพะนะแล้วสิมากินอิดโป่งล่างสิมาทายกิด นั่นกับอันบักลาว่าท่านว่า ออกรายการแมวล่าแล้วมาเฮ็ดสแต็กแดกตับกินก้อยกินเนื้องัวกับบักลา กินเป็นบ่
เป็นครับ
เอ้ยได้การเลยบัดนี้เอาเอานี่เอาเอามาเอาแค้นใช้แค้นของพ่อโจให้ใส่ นี่บ่โอ้พ่อโจสาวน้อยเพี้ยนแพงตัวนี้
ครับ
โอ้ใช้ไปดิกีตาร์ผู้เดียวให้บดติ
พินพินพิน
โอ้เสียงพินโอ้ยอยากเบิ่งพินนี่พี่น้องเป็นไงนอ เอาเอาพี่หน่อยพอเบิ่งก็ดู ป้าดตัวพี่น้อง นี่เด้อครับความเป็นอยู่เอาลืมว่าบักลานอนจังไดอยู่จังไดกินนี่ครับพี่น้อง เอาขันมาแล้วก็ให้เบิ่งเบิ่งซักๆกินแขนๆนำกันซะ นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่นี่หม่องอยู่หม่องนอนหม่องเศร้าก็อยู่กับเมียสองคนล่ะครับทางครัวก็สิจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะ อันจุนี่บ่หัวเนาะเพราะว่าหลังสีมันหัวไว้หน่อย
บ่บ่หัว
บ่หัวเนาะ
พอเล่น
สิหัวแต่ทางครัวเนาะ
พอเล่น
นี่แหละครับบ่อนนอนก็นอนกับลูกสองคนนี่แหละครับอยู่นี่แหละครับกับเสี่ยออกสองคนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า ครับลูกจะพอสิเบิ่งดอก ถ่ายให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งก่อนพวกเพิ่นอยากเบิ่งว่าบักหลาพี่อ้อมเป็นอยู่จังได หาพี่น้องเพิ่นเดี๋ยวตอกเดี๋ยวตวนเฮาซั่นละเนาะ เพิ่นหลอกเรียกร้องบ่ใช่ง่ายใช่ครับถ่ายให้เบิ่งแหน่ กะ กะสิลำบากแน่ครับพี่น้องนั่งขี่ฝนย่อยใส่ ห้องห้องน้ำพี่น้องห้องครัว เท่านั้นแหละครับเนาะเอาพี่น้องคงสิเห็นแล้วล่ะบัดนี้ว่าวิธีการอยู่ของเสี่ยอ้อก นี่เขาเหลืออยู่สามถุงกับพี่น้องเพราะว่าบ่มีเหล้า ปีกายได้เขาก็สิเหลือซ้ำนี่สามถุงไว้แต่กินแม่นบ่ยายน้อย โอ้เอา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  ตันปาดเถอะใส่กระพินคืองามแท้ คืองามคักเถอะวะ โอ้ หัวพญานาคก็ตัวนี้ไหม อายุกี่ดีเออเพิ่นให้เอาไว้เนี่ยให้สิ่งสิ่งดนตรีต้องบูชา
ว่านเนี่ยว่านเป็นเพิ่นเอาไปวัน
โอ้โอ้มีพิมพ์ปลาดีเป็นบ่พิมพ์นี่
บ่เป็นครับ
เอาลองดีเบิ่งดูดีเบิ่งไหนพิมพ์พอก็ดีบ่เป็น บ่
เอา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 
บ่เวลาดีเบิ่งก่อนดีก่อนก่อนพอดีซื้อๆดีเชิบเซิบเซิบเซิบหน่อยๆ
ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลา
เออเอาให้ดังสั้น เอาคร่าวๆซื้อๆบ่ได้เอามากมาย
เดี๋ยวเบิ่งกัน
เอาเบิ่งโน้ตก่อนเบิ่งตัวโน้ตติ
ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนลาหางเขียว่า
เออเอาเอาโอ้นี่ โอ้
ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาลาซอนลา
อ่ะพ่อข้าวพี่น้องโอ้เอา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 
ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลา
เอ อพอแล้วพอแล้วพอแล้วละพอแล้วเอา โอ้อันนี้คือ โอ้กลัวเสียออกนี่มีฮอดพิมพ์แต่เขามาให้แต่พี่น้องความสามารถสูงอยู่ตัวนี่แหม ฟังได้ก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะก็คือสิเห็นละความเป็นอยู่การเป็นอยู่จังของยายน้อยก็ได้บ้านเราก็อยู่ใกล้ธง นี่ครับทั้งทั้ง ทางนอกบ้านก็จะอยู่ทางพุ่นเป็นธงแต่ว่าเฮียนซ่านคนก็ออกไปอยู่หลายแล้วล่ะ นี่นะครับคืออยากเห็นเด้อพี่น้องเด้อยายน้อย อวยพรให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นโอนเงินมาให้เฮาในพี่ยายน้อย
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาให้เสี่ยอ้อก ให้อยู่ดีมีแรงให้มีเงินเป็นพันพันล้านเด้อจ้า สา
เอออยากถามแม่น้อยว่าในช่วงฤดูเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาในช่วงนี้ ถ้าได้ฮอดฤดูเก็บเกี่ยว แม่น้อยกิจกรรมประจำวันแม่น้อยไปเฮ็ดหยัง
ไปมัดหอมรับจ้าง พอได้ซื้อกิน
โอ้ไปโอ้บ้านเฮามันค้าขายหอมกว่ามีโรงหอมคนมารับซื้อไปขายเนาะ
แม่น
ไปรับค่ารับรับจ้าง มัดหอมเขานี่ติ
แม่น
เขาให้จังได๋แม่น้อย
ถุงละห้าสิบบาท
ถุงหนึ่งคือถุงปุ๋ยหนึ่งกระสอบหนึ่งนี่ติมัดได้ทั่วที่ได้นี่จังได๋
กว่าสิได้เงินร้อย
ห้าสิบบาทติ
<laughs> แม่น
มือหนึ่งมันสิได้พอสองถุงบ่แม่น้อย
ได้อยู่สองถุง
สองถุงสี่ร้อยบาทโอ
บ่จ้างเขาเลยนะเขา
้ย
<laughs>
สองถุงร้อยบาทนะพี่น้องคิดเอาครับกระสอบหนึ่งครับมัดหอมนี่ครับมัดเป็นพวงที่เขาที่เขาเอาไปห้อยไว้ห้อยไว้นี่มันไว้น้อยแม่น้อยมันบ่
แม่น
โอ้นะ บ่แม่นว่าได้มัดละกิโลเด้พี่น้อง คือกระสอบหนึ่งกระสอบละห้าสิบบาท
มันเป็นถุง
แม่นบ่
แม่น
สองกระสอบร้อย
แม่น
มือหนึ่งได้ประมาณจักกระสอบ
สามนี่ล่ะ
สามสอบเอานี่คือได้สามสอบพี่น้องสามสอบสิถึงร้อยห้าสิบบาท
ก็ได้ร้อยห้าสิบ <laughs>
โอ้พ่อกับพ่อได้มาจุนเจียทางครอบครัวน้อยหน่อยเนาะอยู่กับลูกสองคน
แม่น
โอ้เอาเอาเอาพี่น้อง นี่แหละครับ แต่กะมือใดเฮาบ่ไป ก็ไปซุมื้อแม่นบ่แม่น้อย
มื้อไปมื้อบ่
มื้อไปโอ้หอมมันก็บ่มีซุมื้อเนาะเพราะว่าซั่วเขาสิส่งมาเนาะแม่นบ่
แม่น แม่น
แสดงว่ามื้อไปมื้อบ่มื้อใดหอมร้านร้านเขารับขายหอมซื้อหอม เขามาส่งหอมจั่งได้ไปตัวนี้แม่น้อย
แม่น
โอ้เอาเอาคันมื้อใดบ่ได้ไปสิแม่น้อยไปเฮ็ดหยัง
ก็อยู่เรือน
อยู่เรือน
แม่น
คือได้ยินข่าวว่าไปหารับจ้างดำไร่ดำนานำอยู่
ไปอยู่มื้ออื่นก็สิไปอยู่เพิ่นมา
มื้ออื่นก็สิไปติ
แม่น
เฮ้ยเก่าเรื่องได้ข่อยรู้จักข่อยถามอยู่เด้ว่าแม่น้อยอยู่เรือนบ่ว่ามื้อนี้เราไปรับจ้างดำไร่ดำนาตัวคันมื้อใดเราบ่ได้ไปมัดหอม ก็เลยถามนั่นล่ะ โอ้พอได้แต่ ดำไร่ดำนาคือมื้อมื้อเนาะแม่น้อยเนาะส่วนจะได้เงินสามร้อยเนาะ
แม่น แม่น
บักลา บัดนี้พ่อสิจะฟังเด้อ
ย้านกล้อง
ครับ
บักลาให้ช่วยพ่อแม่ทำมาหาเงินเด้อลูกเด้อเฮามี
ครับ
เฮามีความสามารถที่ด้านใด เฮาก็ต้องใช้ความสามารถในด้านนั้นพอได้มาจุนเจือเฮาเนาะเนาะเนาะ
ครับครับ
เอฟ ซี เพิ่นอยากเฮ็ดตัวเฮาเพิ่นก็สิ ฮักเฮาดอก
ครับ
<laughs> เอาสุดท้ายนี่บักละ หวัดดีเพิ่นนะลูก
สวัสดีครับ
ครับ เอาพี่น้องครับ ผมก็มาถ่ายบรรยากาศอยู่เฮียน แม่น้อยหรือว่าเสี่ยอ้อกให้พี่น้องได้เห็นแล้วครับเนาะคร่าวๆแล้ว จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานซุปเปอร์นิงสายจวดนี่ ครับส่วนรายได้จาก YouTube ตอนนี้ก็ให้เปิดสร้างรายได้ได้อาทิตย์กว่า ครับ ส่วนรายได้จาก YouTube นี่อีกส่วนหนึ่งครับก็จะให้แบ่งกันกับน้อง กับซุปเปอร์นิงครับแบ่งกัน และรายได้ส่วนในส่วนนี้ก็จะให้น้องให้เขามีรายได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนครับเพราะได้ซื้ออยู่ซื้อกินกับแม่ครับเพราะว่าผมมีคนหาเงิน หาเงินให้ใช้ได้พี่น้องแม่ก็ไปรับจ้างมัดหอม มัดหอม มัดกระเทียมจังซี่นะครับ เออลืมถาม กะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ทีมงานซุปเปอร์นิงในผิดพลาดในส่วนใดประการใดกราบขอโทษขออภัยครับสวัสดีครับ